เทอร์โมสตัท เทอร์โมฟิวส์ มีหน้าที่หลักการทำงานเหมือนและต่างกันอย่างไร เราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับตัวเทอร์โมฟิวส์และตัวเทอร์โมสตัทมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งตัวเทอร์โมฟิวส์และเทอร์โมสตัทมันก็จะมีอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาการน้ำร้อนพัดลมนะครับ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้มันทำงานแปรผันตามความร้อนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ จะมาทำการทดลองเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนและเข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมการทดลองกันเลยครับผมมาเลยครับ ครับผมท่านผู้ชม อันนี้คือตัวเทอร์โมฟิวส์แล้วก็ตัวเทอร์โมสตัทนะครับนี่นะนี่ เทอร์โมฟิวส์และเทอร์โมสตัทนะครับ มันจะมีค่าบอกอยู่นะครับซึ่งจะเป็นกำหนดเป็นค่าอุณหภูมิ หรือว่าค่าความร้อนนั่นเองนะครับนี่นะแต่ละตัวก็จะมีค่าต่างกันออกไปนะครับผมโอเค ก็ตามที่สเปคเขาออกแบบมานั่นเอง ทีนี้ผมจะลองใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ในการวัดค่านะครับว่าเทอร์โมสตัทกับเทอร์โมฟิวส์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ก็ตั้งย่านมิเตอร์นะครับ ผมจะตั้งไปที่ อาร์ คูณหนึ่งย่านความต้านทานนั่นเองนะครับนี่นะเป็นมิเตอร์เข็มรุ่นนี้โอเคนะครับปึ๊บลองวัดดูนะครับอ่า zero เข็มให้ดูนะครับนี่ อ่าเข็มตรงศูนย์นะครับ ก็ปกตินะครับ เทอร์โมฟิวส์หรือเทอร์โมสตัทนี่นะครับ มันก็จะมีความต้านทานเป็นศูนย์โอห์มนะครับ ผมนี่นะ ปึ๊บขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นเลยนะครับศูนย์โอห์มนะครับผมนี่เทอร์โมสตัทก็เหมือนกันนะครับ ปึ๊บเนี่ย โอเค ทุกตัวเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ ถ้าวัดไม่ขึ้นแสดงว่ามันเสียนะครับเทอร์โมฟิวส์หรือเทอร์โมสตัทเนี่ยนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้ทีนี้เราไปเริ่ม ทำการต่อวงจรกันนะครับ เพื่อ test หลักการทำงานว่า มันตัดต่ออย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็ นี่นะครับ ผมจะต่อเทอร์โมสตัทกับเทอร์โมฟิวส์นะครับเข้ากับวงจรหลอดไฟนั่นเองโอเคนะครับ นี่ก็ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการ test การทำงานของตัวเทอร์โมสตัทก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่นะตรงนี้เป็นหางปลานะครับเป็นขั้วนี่มีสองขั้วนะครับขั้วต่อสายนั่นเองปึ๊บนี่เสียบเข้าไปเลยนะครับ อ่า เสียบขั้วต่อสายนะครับปึ๊บอ่าโอเคนะครับ ก็ตัวเทอร์โมสตัทนี่นะครับ ก็มันจะต่ออนุกรมกับวงจรนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นตัวป้องกัน นะครับ ไม่ให้กระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปเมื่อเกิดความร้อนสูงเกินพิกัดนั่นเองนะครับโอเคนะอันนี้เป็นเบรกเกอร์นะครับท่านผู้ชม นี่ นะครับ ก็ ต่อสายลายนะครับนี่เอาลายผ่าน มันก็เหมือนสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับผมโอเคนะต่อเข้าเลยปุ๊บ ต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ on นะครับเบรกเกอร์ นะครับโอเค อ่านี่นะครับ อันนี้สาย neutral นะครับ ปึ๊บ ต่อเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ อันนี้อีกขั้วหนึ่งนะครับ นี่ อ่าวงจรเบื้องต้นเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะเป็นวงจรเบื้องต้นของการตัวต่อเทอร์โมฟิวส์และเทอร์โมสตัทนะครับนี่นะลายนะครับต่อเข้าไปขั้วหลอดนะครับ สาย neutral ก็ต่ออีกขั้วหนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมนี่โอเคนะครับ ตรงนี้ถ้าผม on เบรกเกอร์นะครับผมจะ on เบรกเกอร์นะครับท่านผู้ชม อ่ะอันนี้พร้อมแล้วนะครับทีนี้ผมจะ on เบรกเกอร์นะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อผม on เบรกเกอร์ขึ้นนะครับหลอดไฟก็จะติดนะฮะกระแสไฟฟ้าจะไหลนะครับผ่านตัวเทอร์โมสตัทนั่นเองนะครับในสภาวะปกติมันก็ทำงานปกติแบบนี้นะครับทีนี้ ที่เรารู้กันเลยนะครับก็คือว่าตัวเทอร์โมสตัทเนี่ยมันทำงานแปรผันด้วยความร้อนนะครับเมื่ออุณหภูมิสูงมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับในการ test ตัวเทอร์โมสตัทนะครับก่อนที่จะ ใช้ไดร์เป่าผมนะครับก็นี่ ก็จะหาถาดนะครับเป็นถาดสแตนเลสนะครับรองพื้นไว้ก่อนเพื่อป้องกันความร้อนลงสู่พื้นโต๊ะนะครับโอเคนี่ก็ประมาณนี้นะครับ จัดตำแหน่งให้ท่านผู้ชมได้เห็นชัดเจนนั่นเองนะครับแป๊บหนึ่ง นี่นะครับปึ๊บ ก็ประมาณนี้นะครับโอเค โอเคนะผมจะ on เบรกเกอร์เลยนะครับอ่า on เบรกเกอร์ปุ๊บนี่ เมื่อผม on เบรกเกอร์นะครับหลอดไฟก็จะสว่างนะครับกระแสไฟฟ้าไหลผ่านตัวเทอร์โมสตัทนั่นเองนะครับทีนี้ก็ใช้ไดร์เป่าผมนะครับผมเป่าเลยนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ท่านผู้ชม ตอนนี้เทอร์โมสตัทนะครับมันตัดการทำงานแล้วหลอดไฟดับไปแล้วนะครับเห็นไหม ก็ตรงนี้กระแสไม่ไหลผ่านแล้วทำให้หลอดไฟดับนั่นเองนะครับถ้าเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่า เมื่อเราปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งไม่เติมความร้อนให้มันตัวเทอร์โมสตัทนะครับมันก็จะกลับสู่สภาพเดิมนะครับต่ออยู่ในสถานะ on นะครับตอนนี้หลอดไฟติดแล้ว ก็แสดงว่านะครับอุณหภูมิด้านในเนี่ยมันลดลงทำให้เทอร์โมสตัทเนี่ยกลับคืนสู่สภาวะเดิมผมจะใช้ไดร์เป่าผมนะครับเป่าไปอีกนะครับลองดูอีกรอบนึง นี่ ตอนนี้ตัดแล้วนะครับอ่า แล้วก็ปิดไดร์เป่าผมนะครับดูว่า ดูการทำงาน นี่ต่อทำงานแล้วนะครับ เอาใหม่อีกรอบนึง ตัดแล้วนะครับท่านผู้ชม อ่าทิ้งไว้นะครับเดี๋ยวมันก็จะต่อนั่นเอง โอเคนะครับตอนนี้หลอดไฟทำงานแล้วครับผมลักษณะการทำงานแบบนี้ท่านผู้ชมนึกถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรครับ อ่ามันคือกาต้มน้ำหรือว่ากระติกน้ำร้อนนั่นเองท่านผู้ชมหลักการทำงานแบบเดียวกันเลยนะครับอ่าเมื่อเราเสียบปลั๊กกาต้มน้ำนะ กระแสไฟฟ้าก็จะจ่ายให้กับฮีตเตอร์หรือว่าแผ่นความร้อนทำการต้มน้ำ เมื่อน้ำร้อนเดือดแล้วนะครับมันก็จะมีตัวเทอร์โมสตัทเป็นตัวเช็คอุณหภูมิว่าเก้าสิบห้าหรือว่าหนึ่งร้อยองศาเนี่ยเทอร์โมสตัทมันก็จะตัดการทำงานนะครับผมตัดให้ หยุดจ่ายกระแสไฟฟ้าไม่ให้ทำงานต่อนั่นเองนะครับเมื่อน้ำในกาต้มน้ำเนี่ยมันลดลงอุณหภูมิลดลงเนี่ยเทอร์โมสตัทก็จะกลับคืนสู่สภาวะเดิมและต่อให้ฮีเตอร์ทำการ เพิ่มความร้อนหรือว่าต้มน้ำต่อนั่นเองเป็นการรักษาอุณหภูมิในหม้อต้มหรือว่ากระติกน้ำร้อนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ประมาณนี้นะครับทีนี้เมื่อเรารู้นะครับทดลองเกี่ยวกับตัวเทอร์โมสตัทไปแล้วเดี๋ยวผมจะทำการทดลองตัวเทอร์โมฟิวส์บ้างนะครับว่าหลักการทำงานการต่อมันจะเหมือนกับเทอร์โมสตัทหรือไม่โอเคครับมาเลยโอเคนี่ก็ปิดการทำงานก่อนนะครับเอาเบรกเกอร์ลง ตรงนี้การทดลองตรงนี้นะครับ ไม่ควรทำตามนะครับเพราะว่าตรงนี้อันตรายนะครับผมนี่เป็นการแนะนำหลักการทำงานนะครับผม โอเค หากไม่มีความชำนาญไม่มีความรู้อย่าทำตามนะครับ ครับผมทีนี้เรามาทดลองตัวเทอร์โมฟิวส์บ้างนะครับว่าจะต่างกับตัวเทอร์โมสตัทอย่างไรท่านผู้ชมโอเคนะอันนี้ผมขันเข้าตรงนี้ตำแหน่งเดิมเลยครับวงจรต่อเหมือนกันหลักการทำงานนะครับหลักการต่อเนี่ย นะครับมันจะต่อกับอนุกรมกับวงจรนั่นเองนะครับเพราะเป็นตัว safety โอเคนะครับนี่ก็ปุ๊บ ขันเข้าเบรกเกอร์เลยนะครับตรงนี้ผมบัดกรีสายไว้นะเพื่อให้ง่ายในการ ทดลองนั่นเองนะครับตรงนี้ก็อย่าละระวังอย่าให้มัน นี่ยกขึ้นสูงหน่อยนะครับเพื่อจะทำการทดลองอันนี้คือตัวเทอร์โมฟิวส์บ้างนะครับท่านผู้ชมโอเคนะอ่าผมจะ on เบรกเกอร์เลยนะครับเมื่อ on เบรกเกอร์ปุ๊บ นี่หลอดไฟก็จะติดเหมือนกันนะครับกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเทอร์โมฟิวส์นะครับจ่ายเข้าไปยังหลอดแล้ว อ่ะทีนี้ผมจะใช้ ไดร์เป่าผมนะครับเป่าตรงที่ตัวเทอร์โมฟิวส์เลยท่านผู้ชมปุ๊บ อ่า ตอนนี้เทอร์โมฟิวส์ตัดการทำงานไปแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเห็นไหมหลอดไฟดับไม่มีกระแสไฟฟ้าจ่ายไปให้หลอดไฟแล้วนะครับทีนี้ผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ อ่า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ไม่ต่อนะครับนี่นะ ตอนนี้อุณหภูมิลดลงแล้วนะครับคือคือว่าเทอร์โมฟิวส์ก็ยังไม่ต่อการทำงาน นี่นะครับหลอดไฟไม่ติดนะครับ อ่าเกิดจากอะไรท่านผู้ชม อ่า ไม่ติดนะครับ ทีนี้ อ่าผมจะลองใช้มิเตอร์นะครับในการวัดดูนะครับว่าทำไมถึง ไม่ต่อให้หลอดไฟนะครับไม่จ่ายกระแส นะครับทีนี้ลองใช้มิเตอร์ดูนะครับท่านผู้ชม ใช้มิเตอร์วัดเทอร์โมฟิวส์นะครับดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม อ่านี่ครับถ้าสายแตกกันมิเตอร์ต้องขึ้นนะนี่สายแตกกันนะครับมิเตอร์ขึ้นปุ๊บ อันนี้ผมวัดเทอร์โมฟิวส์เลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม ใช้มิเตอร์วัดตรง เทอร์โมฟิวส์นะครับคือไม่ขึ้นนะครับตรงนี้แสดงว่าเทอร์โมฟิวส์มันขาดขาดไปเลยนะครับและไม่ต่อการทำงานซึ่งเป็นคุณลักษณะของ ของเทอร์โมฟิวส์เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ เนี่ยนะครับถ้าขาดแล้วก็ขาดไปเลยนะครับเทอร์โมฟิวส์นี่ นี่อันนี้ตัวใหม่นะครับ เห็นไหมใช้มิเตอร์วัดนะครับ ก็ค่าขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ on breaker ก็ไม่ไม่ทำงานแล้วนะครับนี่นะ อ่า on breaker ปุ๊บ นี่คือขาดเลยนะครับใช้ต่อไม่ได้นะครับก็คือขาดเสียไปเลยเทอร์โมฟิวส์นะครับนี่อ่าท่านผู้ชมบางคนอาจจะแบบว่าสงสัยว่าอ่ะงั้นลองต่อตัวใหม่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะเอาตัวใหม่ต่อเข้าไป ว่า ยังไงนะครับนี่ ปึ๊บอ่า ผมตัดตรงนี้เลยนะครับก็ จ้ำจ้ำตรงนี้เลยท่านผู้ชม จ้ำต่อตรงนี้เลยนะครับ ให้เห็นกัน ชัดเจนเลย นะครับ ให้เห็นชัดเจนกันเลยนะครับ ปึ๊บนะ ชั่วคราวไปเลยนะครับนี่นะปึ๊บก็ขานเข้าตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชม ขันเข้าตำแหน่งเดิมตรงนี้ไปปุ๊บอ่ะ อันนี้นะครับลองต่อตัวใหม่นะครับผมลองตัวต่อตัวใหม่นะ ผมจะ on breaker นะครับ on breaker เลยปุ๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้ตัวใหม่เนี่ยมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านจ่ายไปยังหลอดไฟทำให้หลอดไฟติดนี่นะครับ ก็ถ้าเราใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าไปอีกนะครับ มันก็จะขาดนั่นเองท่านผู้ชม ถ้าถึงจุดอุณหภูมิที่สเปคที่มันค่าของมันนะครับ คือเทอร์โมฟิวส์ก็จะขาดเลย และไม่ต่อการทำงานนะครับ ขาดแล้วขาดเลยนั่นเองก็คือเสียไปเลย โอเคนะครับ นี่ ประมาณนี้ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการทดลองอาการต่อวงจรนะครับเทอร์โมสตัทและก็เทอร์โมฟิวส์ซึ่งตัวเทอร์โมสตัทสรุปก็คือมันเป็นตัวตัดต่อกระแสไฟฟ้า ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิตลอดเวลานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกาต้มน้ำกระทะไฟฟ้า หรือไม่ก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบนั่นเอง ส่วนเทอร์โมฟิวส์นะครับมันจะเป็นตัว safety หรือว่าเป็นตัวป้องกันนั่นเอง ส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกพัดลม หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอุณหภูมิคงที่ เช่นพัดลมเนี่ย ถ้าเปิดใช้งานปกติเนี่ย ความร้อนมันจะคงที่นะครับไม่สูง แต่ถ้า เกิดความร้อนสูงนะครับ ก็แสดงว่าพัดลมตัวนี้มีปัญหาหรือมีสิ่งผิดผิดปกตินั่นเองนะครับ ก็ใช้งานต่างกันนะครับผมสำหรับเทอร์โมฟิวส์และก็ตัวเทอร์โมสตัทนะครับ ก็ตรงนี้นะครับหากใครมีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลย ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับ ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม